คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V ห้า เหมือนเดิมนะ ไปยังไงบ้างกับเมื่อตะกี้ แปดพัน บาท เกมซึ่งลุงไม่เคยแพ้ก็จะประมาณนี้แหละนี่อนุญาตคุยสักหน่อยจากที่ได้มานะ ลุงขอเอาบางส่วนออกไปก่อนนะกันกำไร แปดพัน ขอไปเก็บไว้นะ ขอใช้ทุนต่อ หนึ่งหมื่น บาทที่เหลือจากตะกี้นั่นแหละ เออ เอากำไรเก็บไว้ เอาทุนมาต่อนะ มากับ Lucky Time รอบเช้าวันนี้มาแล้วมาแล้วรอบเช้าแจ้งมาแล้ว เห็นเว็บแรกเลยโอ้โห มีเกมหีบของ พี จี นะ ช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่าย สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ลุงเล่นอยู่ตอน สิบโมงกับ ยี่สิบสี่ นาทีนะ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะ เล่นกันสดๆตอนนี้เลยดีกว่า ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะแตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่กูว่าวันนี้ดวงมาอยู่นะ ขอจัดเลยแล้วกันกับ Lucky Time รอบเช้ากับเกมหีบนะห้าสิบ สามสิบ หมุนไป ใครสนใจอยากจะมีกลุ่มแบบลุงมาเล่นด้วยกันมาพูดคุยมาดูข้อมูลของเพื่อนสมาชิกที่คุยกันในกลุ่มตะกี้ก็คอมเมนต์แรกนะ ปากไว้ให้วางไว้ให้นะ ให้แนะนำนะว่าที่จะมาต้องเล่นหรือทำตามนะ เอาที่สะดวกถูกใจกันแล้วกัน ให้กำลังใจหรือว่ามานั่งดูนั่งแช่งนั่งลุ้นกันสนุกสนุกก็ได้ ลุงจะได้ไม่เหงาเกินมาแป๊บหนึ่งนะ อ่าอ่าอ่าพอเงียบเงียบมีลุ้น ไอ้ยะ พอเงียบเงียบมีลุ้นแล้วก็หายไปเลย ผางกระดิ่ง ปั๊บ มาตัว เอ ล้วนๆ เบื่อนะเวลาปั่นๆอยู่แล้วเพื่อนดันขยันทักกันมา ว่างตั้งนานไม่ทักนะพอเริ่มปงเริ่มปั่นเริ่มเล่นหน่อย เอ้ยขัดดวง คนกำลังจะรวยนี่ <laughs> ไปเป็นร้อยสามสิบหมุนช่วงนี้จะเห็นว่าลุงจะใช้ทุนค่อนข้างเยอะนะหมื่นกับหมื่นอ่ะมีเบ็ดร้อยประจำอ่ะช่วงนี้ ดวงดีมากนะช่วงนี้ขอขอแบบโลภหน่อยแล้วกันนะขออาศัยดวงตัวเองหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงดีเกิน อ่ะลุ้นอีกรอบหนึ่ง สาเหตุที่ช่วงนี้ชนะอาจจะเป็นเพราะว่าลุงเล่นไม่ค่อยหวังกำไรหนึ่งเท่านะ เหมือนหนึ่งหมื่นอ่ะลุงสักสามพันลุงก็หนีนะบางทีพอการหนีด้วยกำไรสามพันสะสมไปสะสมไปวันนึงก็ได้หลายบาทอยู่นะ แต่เวลาแพ้นี่โอ้โหดอกเดียวหายหมื่นชุดเดียวหายหมื่นเกมเดียวหายหมื่นก็บ่อยอยู่ พยายามพยายามตั้งเป้าไว้ เอาทุนออกให้ได้หลักๆไว้ก่อนเลยเชื่อลุงสบายใจที่สุด แล้วหลังจากนั้นจะได้จะเสียค่อยมาดวงตัวเองผูกเข้าไปดีกว่า แต่พยายามเอาทุนออกให้ได้ แล้วเกมต่อไปมันเล่นชิลสบายใจ ถ้าเกมแรกมาถึงหมดตรงหมดตัวนี่โอ้โหคำท่าเครียด กระดิ่งเออกระดิ่งมาด้วยลุ้น scatter ด้วย แม่นะ ยังอยู่ในช่วงขายของอยู่ตอนนี้ยังไม่เริ่มจ่ายยังไม่เริ่มให้ ขายของไม่เสร็จที นี่มาเคสี่ร้อยห้าสิบ เกมนี้เคยแตกเต็มกระดานกับกระดิ่งอ่ะล่อไปครึ่งแสนเลยสี่หมื่นห้าหมื่นนะไม่รู้ตอนนั้นแต่จบครึ่งแสนน่ะ แหม่ยังอีก ป่ะเหลืออยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท มาลองให้โอกาสอีกสักรอบหนึ่งนะเบ็ดร้อยอีกสามสิบหมุนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน อ่ะถ้าเกิดจบสามสิบหมุนลุงเดานะ ขอให้ไม่เกิน ห้าพัน ก่อน ถ้าไม่เกิน ห้าพัน ยังติ้งต่างว่ามันมีการจ่ายอยู่ แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน ก็ค่อยคิดหน้าคิดหลังคิดเยอะ ลองดูตอนจบเดี๋ยว โอ้คำนวณไม่ค่อยมาเลยเว้ย แหมวายอย่างเยอะกูคิดว่า scatter นี่มาร้อยสี่สิบแม่งตัวอักษรอีก โอ้โหพอเห็นวายเต็มแถวสิ่งแรกที่ทำเลยกูเหลือบตาไปดูเลยเหี้ยตัวข้างหน้าเป็นตัวอะไรวะ พอเห็นเป็นตัวอักษรก็เต็งหน่อยนึงแม่กระดิ่งเกือบติดมายกแผง เกือบไปเกือบมาโอ้โหโอ้โหมีโอกาสต่ำกว่า ห้าพัน มีโอกาสต่ำกว่า ห้าพัน ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน ก็เผื่อใจเจ็บเผื่อใจปวดหน่อยนึงแล้วกันรอบนี้ แม่สามหมุนสุดท้าย จะช่วยดึงให้พ้น ห้าพัน ได้ไหมสองหมุนสุดท้าย กระดิ่งมาช่วยแล้วสามร้อยหกสิบหน่อยนึง แม่งยังยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจว่ะ ห้าพันสองร้อย ตอนนี้ทุนหายไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ทุนหายไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะรู้สึกมีร้อยยี่ไหมอ่ะร้อยยี่มีเว้ยขอเป็นร้อยยี่เปิดเทอร์โบสามสิบหมุนไป ใส่เทอร์โบให้หน่อยเออกระดิ่งมา กลับมาเป็น หกพัน ให้ได้ลูก กลับมาก่อนนี่กลับมาก่อนนี่ อย่าดึงลงอย่างเดียวกลับมาหน่อยนึง เออกลับมาหน่อยนึงกลับมาหน่อยนึง กลับมาหน่อยนึงเต็มกระดานก็จริงแต่เป็นตัวอักษร เอ้ยมาตัวอักษรก็ได้อยู่ถ้ามาเยอะขนาดนี้กลับมา หกพัน ละ สอง scatter อุ้ยมันชอบเทอร์โบเว้ย พอเปิดเทอร์โบรู้สึกว่าดูเดือดดีว่ะ เออมา ปั๊บสุดท้าย แหม ชอบเทอร์โบใช่ไหมนั้นขอลอง bet ร้อยกับเทอร์โบหน่อยสิ ปั๊บมา ขยับมาสามร้อยขยับมาเออหกร้อย ขยับต่อหกสิบโอ้โหทุกไม้เลยตอนนี้ แม่งทักปุ๊บหายมา อย่าไปทักมันอย่าไปทักมันทักแล้วหายเกมบ้าเนี่ย นี่มาโอ้โหสอง scatter สองร้อย โอ้โห bet ร้อยไม่เท่าไหร่วะต้อง bet ร้อยยี่ว่ะ ไปสามสิบหมุนต่อ พอเป็นสายปั่นนะชอบนะหมุนหน้าหมุนหลังไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ป๊าบเข้าไป ป๊าบเข้าไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กดแล้วก็ลุ้นกดแล้วก็ลุ้นนะสายปั่น ป๊าบเข้าไปแล้วเกมนี้เข้าฟรีก็ไม่ต้องคิดอีกลุ้นว่าจ่ายไม่จ่ายพอ แต่ปัญหาตอนนี้ของเกมนี้ไม่ใช่เข้าฟรีนะคือมันเข้าไม่ได้ตอนนี้ มันไม่มีวี่แววว่าจะเข้าได้เลยนะแม่วายไปกองอยู่ข้างหลัง ตอนแรกว่าจะมีสักสี่พันแม่งจะกระโดดเบ็ด สองร้อยสักหน่อยเยี่ยมันดึงกลับหายหมด ไปสามสิบหมุนสามพันกับทุนพันหกดูที่ไปได้ไหม มันต้องเข้าข้างในอย่างเดียวถึงจะไปกันต่อได้ สอง scatter ดูมันดิ เออกระดิ่งมาช่วยชีวิตหน่อยนึงเอาไว้กลับมาหน่อยนึงสามพันถึงไหม สามพันถึงไหม เออสามพันสามพันหกสามพันเจ็ดกลับมาห้าพันไปเลยถ้าแบบนี้ ห้าพันมา ห้าพันมา กลับมาก่อนเออหกพันไปหกพันไป หกพันเจ็ดพันเออเจ็ดพันสองร้อย หายใจกลับมาได้หน่อยนะเออเอากลับมาเจ็ดพันหกไปต่อ คราวนี้ก็พาเข้าข้างในไปลูก บอกแล้วกระดิ่งลูกเพอโอ้โหเข้าข้างในจริงด้วย มา ตอนนี้ก็มาลุ้นกำไรกันได้แล้วนะอือหือเวลาแม่งตามสูตรเลย แปดเก้า นาทีเนี่ย สูตรของ พี จี จริงเล่นกับเวลาโอ้โห ของยากว่ะ เฮียตัวถูกกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ พอเป็นตัวแพงกูก็ไม่หวังว่ามันจะโผล่มาให้เห็นบ่อยนะ ไป โอ้โหโยกอันใหญ่อ่าแถวสองกับแถวห้าสวย ล็อกมาสามร้อยแปดล็อกต่อล็อกต่อมาอีกมาอีกแถวสามมาโอ้โหสามกับ เฮ้ยแถวสี่กับแถวห้ามา ล็อกต่อหกร้อยสิบห้าเอาหนึ่งหมื่นกลับมาก่อน โอ้โหเรียงแบบนี้ทุกดอกทุกช็อตทุกอันเออใช้คำว่าทุกอัน ทุกอันดีกว่าทุกอันดีกว่า โอ้โหบอกแล้ว lucky time มันต้องผสม lucky ดวงเราด้วยเว้ย lucky time lucky ดวงอีก สองพันแหม่ไปต่อไหมไปต่อไหมไม่สำคัญลุ้นแถวหนึ่งกันดีกว่า ลุ้นแถวหนึ่งกันดีกว่าว่าจะออกตัวอะไรมามั่งเออถ้าแถวหนึ่งเป็นพวกแพงๆเนี่ย สวยอย่าเอาตัวอักษรอย่างเดียวพอไม่เอาตัวอักษรอย่างเดียว ขออย่างเดียวไม่เอาตัวอักษร นั่นไงล่ะกูบอกแล้วว่ากูไม่เอาตัวอักษรนี่ ตำแหน่งเรียงสวยหมดแล้วขอลุ้นแค่ข้างหน้าอย่างเดียวตอนนี้อ่ะเออ โอ้โหสองเกมล่อไปหมื่นกว่าตอนนี้สองหมื่นถึง สองหมื่นถึงสองเกมอ่ะอือหือมา แม่ตัวอักษรอีกแล้ว โอ้เหมือนจะบ้ามัน เหมือนจะบ้าเลยแม่งไม่เอาตัวอักษรได้ไหมว่าตอนนี้คือพูดตรงๆว่าโลภโลภละโลภละ โลภแล้วได้พักเลยวันนี้สองหมื่น นั่นไงล่ะดีว่ามีกระดิ่งโอ้โหกับพวนมาอันนึงกับข้างหลังอีกเยอะเลยว่ะ เออเอามา สี่ห้าพันเจ็ดพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งไปเลยไป ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะลุงคิดพวกนี้ไม่เป็นนะสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้าพอกูบอกสามพันมึงไปหมื่นพอกูบอกหมื่นมึงเหลือสี่พันสองลุงคิดไม่ถูกนะบอกตรงๆไม่เคยสนใจเลยว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่นะมาเหอะมึงหยอดมาให้เท่าไหร่ รับหมดเอาหมด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาท ผลอะไรแม่ง ตอนนี้ในกลุ่มลุงน่าจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดแล้วมั้งวันนี้แบบบวกอย่างเดียวเลย เนี่ยแปดพันบวกไปอีกแต่นั้น นี่วันเดียวล่อไปเกือบสามสี่หมื่นอ่ะ เออยังไม่จบ ขอเธอเอาข้อมูลนี้ขอไปแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มก่อนแล้วกันนะถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มมาเล่นแบบลุงก็คอมเมนต์แรกนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเดี๋ยวขอไปแบ่งปันข้อมูลก่อนไปละบ๊ายบาย